มาถึงคลิปสรุป patch 4.5 ปีฉลองเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีครบรอบกันนะฮะสำหรับในรอบนี้เราจะเริ่มกันที่ตัวละครกันก่อนเลย นั่นก็คืออลิซาเบธแสงตัวที่ 2 นั่นเอง ตัวที่ผ่านมาก็เป็นแสงนะฮะและตัวนี้ก็ยังจะเป็นแสงอีกเช่นเคย เริ่มกันที่เอกลักษณ์กันก่อนเลยนะฮะสำหรับเอกลักษณ์ของอลิซาเบธแสงนั้นนะฮะเมื่อเริ่มต่อสู้จะมอบ debuff การแทรกแซงแห่งแสงให้แก่ศัตรูเป็นเวลา 2 turn เพิ่ม stat ทั้งหมดให้อลิซาเบธ 7%ต่อพันธมิตรที่กำหนด 1 ตัว และหากพันธมิตรเนี่ยใช้ skill โจมตีนะฮะรวมถึงเบ็ดด้วย จะมอบ buff เทาความเกรี้ยวกราดของนางฟ้าให้อลิซาเบธ1 buff และเมื่อ buff ความเกรี้ยวกราดของนางฟ้าเต็ม4 stack แล้วเนี่ยหากอลิสใช้ skill เดี่ยวจะทำให้ศัตรูติด stun นะฮะและเมื่อใช้เสร็จเนี่ยหลังจาก stun แล้วเนี่ยจะลบ buff ความเกรี้ยวกราดของนางฟ้าออกทันทีแล้วก็นับใหม่นะฮะสำหรับการแทรกแซงแห่งแสงเนี่ยจะลดความสามารถด้านการโจมตีของศัตรูลง 10%นะฮะแล้วแน่นอนว่าเป็น debuff เทาด้วยไม่สามารถลบออกได้ หากอลิสสร้าง damage แก่ศัตรูที่มีเกจท่าไม้ตาย 3 เกจหรือมากกว่านะฮะศัตรูจะถูกลดเกจลง 1 เกจและพันธมิตรที่กำหนดมีอะไรบ้างนะฮะมีเผ่านางฟ้าเผ่ามนุษย์แล้วก็แก๊ง7บาปทั้งหลายนั่นเอง ในด้านของความเกลี้ยวกล่อมของนางฟ้านั้นเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีให้อลิส buff ละ 6% นะฮะ6 5 30 สูงสุด 30% นั่นเองนะฮะโจมตี crit rate crit damage เจาะเกราะอะไรก็ว่าไป ในด้านของ skill กันบ้างนะฮะ skill แรกเป็น skill โจมตีเดี่ยว 500%ที่ rank 3 เอฟเฟกเพิ่มเติมมีเจาะเกราะ 3 เท่า แล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติม 20% ต่อ buff ความเกรี้ยวกราดของนางฟ้าที่อลิสมีหรือก็คือสูงสุด 80%นั่นเอง skill 2 เป็น skill โจมตีหมู่นะฮะสร้าง damage 300%ที่ rank 3 นอกจากนี้เอฟเฟกยังจะมีเป็นสร้าง damage เพิ่มเติม 1%ต่อทุกๆ 1%ของเลือดที่เหลืออยู่ หรือก็คือเอฟเฟกต์ flood นั่นเอง และถ้าอลิซาเบธมีความเกรี้ยวกราดของนางฟ้าครบ 4 buff เทานั้นจะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก 50%ต้องมี 4 buff เทาเท่านั้นนะ ถ้าไม่ได้มี 4 buff skill นี้จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์ 50%เพิ่มเติมเด้อ มาในด้านของท่าไม้ตายกันบ้างนะฮะ ท่าไม้ตาย อันนี้คือเลเวล 6 นะ เราจะพูดถึงเลเวล 6 ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะบอกแต่ละเลเวลว่าเพิ่มหรือลดอะไรบ้าง buff ความสามารถด้านการโจมตีให้ตนเอง 50%เป็นเวลา 2 turn และสร้าง damage โจมตีหมู่ 750%นะฮะ และมอบ debuff การแทรกแซงแห่งแสง 2 turn อันนี้เป็น passive นะฮะ แยกส่วนกับในด้านของท่าไม้ตายแล้วนะ เมื่ออลิสอยู่บนสนาม และเพื่อนร่วมทีมรอดชีวิตอยู่ 2 คนหรือมากกว่า จะมอบ buff การคุ้มครองของเทพธิดาให้เป็นเวลา 1 turn นะฮะ และพันธมิตรที่ไม่ได้รับการคุ้มครองของเทพธิดา จะได้รับ buff ลด damage 20%แทนสูงสุด 10 turn ด้วยกันสำหรับเอฟเฟกต์การคุ้มครองของเทพธิดานั้น หากเราที่ได้รับ buff ตัวนั้นๆ โดนตีจนตายจะชุบชีวิตขึ้นมาทันทีข้อแม้ก็เหมือนกันกับทุก skill ชุบนะฮะ หากโดนสะท้อนตายเองนะฮะไปตีเขาแล้วสะท้อนตายเนี่ยจะไม่ได้รับการชุบจากเอฟเฟกต์นี้เด้อมาในด้านของความสามารถเพิ่มเติมแต่ละเลเวลกันบ้างนะฮะมาในแถวแรกก่อนแถวบนแถวบนคือ buff ความสามารถด้านการโจมตีเลเวล1 buff ที่ 10%นะฮะ 5% 20% 30 40 และสูงสุดอยู่ที่ 50 ไล่ไปตามลำดับเลย ข้อที่ 2 คือพลังโจมตีท่าไม้ตายนะฮะเริ่มต้นที่ 500%แล้วก็จบที่ 750%นั่นเอง บรรทัดที่ 3 เนี่ยยาวที่สุดเลยนะฮะคือ stack turn ไม่ใช่ stack turn สิ คือ turn ที่จะได้รับของ buff คุ้มครองนางฟ้านะฮะซึ่งเลเวล1เนี่ยจะอยู่แค่ 2 turn เท่านั้น แล้วก็ไล่ไปเป็นที่ 3 4 6 8 10 สูงสุด 10 turn ด้วยกันนะฮะแล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในแถวสุดท้ายเนี่ยนั่นก็คือเอฟเฟกลดความเสียหายนะฮะซึ่งเอฟเฟกลดความเสียหายเนี่ยเลเวล1กับเลเวล2เนี่ยไม่มีนะไม่มีแปลว่าอลิซาเบธตัวนั้นเนี่ยจะไม่แจก buff ลดความเสียหายให้เพื่อนๆนะฮะซึ่งจะมีได้ก็ต่อเมื่อเลเวล3ขึ้นไปและเลเวล3ถึง5เนี่ยจะมอบ buff ลดความเสียหายให้แค่ 1 คนในสนามเท่านั้นต่างกับเลเวล6ที่เลเวล6นั้นจะมอบให้กับทุกคนบนสนามเลยยกเว้นตัวอลิซาเบธเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคาดหวังกับการลด damage เพื่อนมากๆเนี่ยจำเป็นจะต้องกดให้ได้อย่างน้อย ulti 3นะฮะแจ้งไว้เพื่อทราบเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยทำไม ulti ไม่เห็นมีเหมือนที่เราบอกเลยนะเราอธิบายเพิ่มเติมแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามข้ามเด็ดขาดก็จบไปแล้วสำหรับในด้านของ detail skill ของอลิซาเบธนางฟ้าตัวใหม่ธาตุแสงนั่นเองมาในด้านของตัวในตู้กันบ้างแปะไว้เลยตามภาพปึ้งนะฮะ rate up 0.25% สำหรับอลิซาเบธแสงแล้วก็ตัวที่โหวตเป็น top rate fest 5ตัวด้วยกันนั่นก็คือมาเอลดัตไข่มุกอาแสง บันแสงแล้วก็ดัต3,000 ปีนั่นเอง5ตัวนี้เป็นตัว top โหวตของ festival นะฮะไม่ได้นับทั้งตู้ที่โหวตไว้รอบแรกนะฮะแล้วก็นั่นแหละตามภาพเลยแถวที่ 2 คือตัว LR ทั้ง 4 ตัวแล้วก็ตัวที่โหวตทั้งหลายแหล่นะฮะก็เรียกได้ว่าตู้นี้เนี่ยโคตรจะคุ้มกันเลยทีเดียว มีเทียมีเฟรมีเฟรย่ามีมาร์กาเร็ตแดง มีล็อกซี่บ้าข้างมีทริสตันนะโอ้โหเยอะแยะไปหมดเรียกได้ว่าคุ้มมากๆและจะมีเพชรไปกดตู้ปีใหม่หรือเปล่าเนี่ยแน่นอนว่าตู้นี้การันตีที่ 900 เนื่องจากเป็นตู้ festival นะฮะสามารถเลือกได้นะฮะ6ตัวด้วยกันรวมถึง 5 ตัวที่ได้รับเป็น top 5 โหวตด้วย คือมาเอลดัตไข่มุกปลาแสงบันแสงแล้วก็ดัต3,000 ปีนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีการวางขายด้วยนะฮะวางขายเป็นตั๋วที่สามารถเพิ่ม rate up ให้ตัวละครในตู้ได้ เพิ่ม rate up ให้กับเบ็ดแสงเป็นต้นนะฮะจากเดิม 0.25 ก็เป็น 0.3750 แทน ซึ่งขอบอกเลยว่าตัวนี้ได้จากการเติมเงินเท่านั้นใช้เพชรเปิดไม่ได้นะฮะก็ยังว่าแหละ rate มันต่างจากคนอื่นก็ต้องใช้เพชรเปิดแหละเนาะจบไปแล้วนะฮะสำหรับในด้านของตัวละครแล้วก็ตู้ตัวละครของเบ็ดแสงตัวใหม่สาย damage นะฮะแน่นอนว่ามาใหม่แล้วก็ต้องวางขายแฟชั่นด้วย 3 เซตเนื่องจากว่าเป็นระดับ festival เนี่ยจะไม่มีแฟชั่นระดับ SSR อยู่เลย จะมีแต่แฟร์ระดับ UR ซึ่งจะวางขายเป็นเงินจริงจำนวนเวลาเนี่ย2อาทิตย์ด้วยกันหากหมดเวลา 2 อาทิตย์แล้วเนี่ยขายเป็นเงินจริงแยกชิ้นส่วนให้นะฮะใครอยากเติมไม่อยากเสียเพชรก็เติมซื้อกันได้ภายใน 2 อาทิตย์ที่ตู้และตัวเข้านะฮะแต่ถ้าไม่อยากเติมเงินก็รอไป 2 อาทิตย์ก่อนที่มัน หมดเวลาแล้วก็ใช้ซื้อเพชรแยกชิ้นได้นั่นเอง ถัดมาเป็นเซตการ์ด artifact ใหม่ฉลอง 4.5 ปีที่เพิ่มให้เฉพาะในดันศึกทำลายล้างบอสกิลนะฮะ ซึ่งจะเพิ่ม status แล้วก็ลด damage ที่ได้รับให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง ซึ่งเป็นเซตการ์ดบอสกิลแล้วก็จะได้จากเฉพาะกิจกรรม 4.5 ปีเท่านั้น นอกจากนี้ถ้าไม่ได้ไม่ครบ เราจะต้องรอไปกิจกรรมหน้าที่มันแจกๆเพิ่มเติมนะฮะถัดมาคืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ขอบอกไว้เลยว่ารอบนี้มาน้อยมากมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น นั่นก็คือมอนสปีดนั่นเอง ความสามารถก็ดังภาพเลยนะฮะ เมื่อเริ่ม turn จะมอบ debuff ไฟเผา 2 debuff ต่อศัตรู 1 ตัว หากพันธมิตรที่ลงสนามทั้งหมดเป็นเผ่าเทพอสูรจะมอบ debuff ไฟเผาเพิ่มเติม 1 debuff ต่อศัตรู 1 ตัว เท่ากับว่าจะแปะเป็น 3 debuff นะฮะ ถ้าลงกับเผ่าเทพอสูรพันธมิตรทั้งหมดจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 3%สูงสุด 30%หากศัตรูมี debuff ไฟเผานะฮะ สูงสุดเนี่ย10 debuff นั่นเองนะฮะ ก็ตามนั้นอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้จำเป็นต้องลงสนามนะฮะ ไม่สามารถใช้ในช่อง sup ได้นะ ไม่งั้นจะโกงเกินไปเด้อ และสำหรับในร้านค้าเหรียญนะฮะ ก็ยังไม่มีตัวแสงและมืดให้แลกอีกเช่นเดิม จะมีใหม่สุดก็จะเป็นในด้านของเอทาลอซาเฟสนั่นเองนะฮะ และสิ่งที่พลาดไปไม่ได้เลยก็คือการแจกเพชรในด้านของการ login นั่นเอง ซึ่งจะแจกสูงสุดเนี่ย200 เพชรเท่านั้น เราตอนแรกเนี่ยเรากะไว้ว่าจะแจกประมาณ 300 ซึ่งก็แจกกันประมาณนี้มาตลอดนะฮะ แต่รอบนี้แจกแค่ 200 หรือจริงๆ แล้วอาจจะแจกแค่ 200 มาตลอดก็ได้ แต่ว่าเราก็คำนวณผิดเนาะ เออ ก็อย่าว่ากัน และยังแจกในด้านของ Royal Fest Login Bonus นะฮะ คือจะแจกวันละ 10 ตัวนะฮะ ซึ่งจะเอาไปกดในด้านของกิจกรรม Jumping Box ที่เราจะเอ่ยกันในภายภาคหน้านะฮะ แจกทั้งหมด 140 ใบด้วยกัน จะใช้ครั้งละ 10 ใบนะฮะ หรือครั้งละ 1 ใบก็แล้วแต่ท่านเลย ซึ่งกิจกรรม Jumping Royal Box นี้นะฮะ จะมีรางวัลที่ดีเด่นเลยก็คือดัต3,000 ปีนั่นเอง ตัวละครที่ได้ทั้งหมดเนี่ยจะได้ทั้งหมดใน4ตัวละครนะฮะ step แรกได้อลิซาเบธเขียว ได้ถัดมาเป็นดัตล่างแชมเปี้ยนนะฮะ step ที่ 7 จะเป็นดัต3,000 ปี แล้วก็ step ที่ 10 จะเป็นเอลาเต้ฟ้านะฮะ สุดท้ายรางวัลสุดท้าย step ที่ 13 จะเป็นตั๋วสุ่มตู้เบ็ด 10 ใบหรือ 30 เพชรนั่นเอง และอีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Royal Fest Special Mission นะฮะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยได้รับตั๋วสุ่มตู้เบ็ดอีก 30 เพชรหรือ 10 ใบตั๋วนะฮะ แล้วก็ตั๋วสุ่ม Jumping Box ทั้งหมด 70 ใบอีกเช่นกันนะฮะ อย่าลืมนะฮะ อย่าพลาด อย่าพลาดนะฮะ จะทำอะไรก็รีบทำ พูดถึงกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยทำอะไรก็รีบทำอย่า รอ อย่ารอ หลาย ๆ คนพลาดเพราะว่ารอนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเรา collab อย่างเงี้ย พลาดรอมัวแต่รออย่างเงี้ยนะ ถัดมาก็จะเป็น buff ประจำกิจกรรม festival หรือกิจกรรมฉลองต่าง ๆ นะฮะ รอบนี้เป็น buff สีทอง ซึ่งก็สามารถไปกดรับ buff เพื่ออัพเลเวลได้เช่นเคย phase แรกจะมีแค่2เลเวลเท่านั้น ต้องรอ part 2หรือ 2 อาทิตย์ถัดไปถึงจะมีกิจกรรมพร้อมตัวใหม่ แล้วก็จะได้เป็น buff level 3 4 5 นะจ๊ะ กิจกรรมต่อมาจะเป็นกิจกรรม Royal Gift Card นะฮะ ก็คือ คล้ายๆกิจกรรมกาชาปองแหละสุ่มการ์ดสุ่มอะไรไปให้เจอของที่อยากได้นะฮะรางวัลที่ดีที่สุดก็เท่าๆกันแหละนะเล่นเพื่อหาแพ็กการ์ดซะมากกว่านะแล้วก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับบอสกิจกรรมนะแพ็ค3มาเลย3ตัวนะฮะโดยเริ่มแรกมาเป็นกวางก่อนแล้วก็น่าจะอัปเดตใน part 2อีกรอบหนึ่งนะฮะก็เล่นเพื่อหาเป็นตัว jumping box แล้วก็เซตแพ็กการ์ดนั่นเองแน่นอนว่าฉลองทีไรกิจกรรมทีไรก็ต้องมีอีเวนต์แลกเปลี่ยนสิ่งของกับคิงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปแลกเปลี่ยนสิ่งของกับคิงด้วยเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะเพราะว่าแลกได้ของมาดีๆทั้งนั้นเลยเอาของที่เราไม่ใช้เนี่ยไปแลกเป็นของที่เราใช้นั่นเองแล้วก็กิจกรรมหนึ่งนะฮะที่เรียกได้ว่าดวงดีได้ดวงร้ายเสียจริงๆก็คือกิจกรรมหวยจะแจกทั้งหมด3ใบแล้วก็ต้องซื้ออีก3ใบนะฮะถ้าใครดวงดีได้อีก25เพชรเนี่ยก่อนจะหมด3ใบหรือภายใน3ใบเนี่ยไม่ต้องซื้อก็ได้เราจะบอกทุกๆครั้งเลยสำหรับเวลาที่ทำคลิปแล้วก็มาเจอกิจกรรมหวยเนี่ยเราจะบอกทุกครั้งเลยว่าเหมาหมดเถอะเหมาหมดในราคาใบละ99บาทหรือใบละ100กว่าบาทเนี่ยแล้วมันได้ของทั้งหมดเนี่ยมันคุ้มมากๆเลยนะ300เนี่ยนะเหมาทั้งหมดเนี่ยได้35เพชรเนี่ยแล้วก็ของหมดเนี่ยนะมันเป็นวัตถุดิบเป็นวัสดุอุปกรณ์สำหรับพัฒนาตัวละครที่มันคุ้มค่ามากๆในเรทราคาเนี่ยนะซื้อเถอะถัดมาคือฮอกพาร์ทเซตใหม่นะฮะเป็นเซตของดัตลอสแล้วก็ดัตทรงลอสทุกตัวเลยดัตแล็กนาล็อกเป็นต้นนะฮะเป็นเซตกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เห็นในไลฟ์นะฮะเดี๋ยวแปะรูปไว้ให้เซตของอลิซาเบธเนี่ยจะหมดในรอบถัดไปนั่นเองแล้วก็การปรับปรุงอีกอย่าง2อย่างนะฮะก็คือว่าเราสามารถใช้เหรียญ LR ที่มันมีเหลืออยู่เนี่ย <laughs> โอ้โหหาก็ยากเลยใช้ให้กูมาแลกอีกเหรอเอาไปแลกเป็นเศษในการรีกลุ่มดาวนั่นเองนะฮะ1เหรียญแลกเป็นสเก็ตกลุ่มดาว3อันโอ้โห โอ้โหใครจะไปแลกยกเว้นแบบคนเก่งๆจริงๆถึงจะได้แลกใช่ไหมบางคนก็ไม่พอใช้ด้วยอ่ะแล้วก็นอกจากนี้นะฮะอัปเดตเลเวล ID จาก max เต็มที่เลย110เนี่ยเพิ่มเป็น120อ่ะแน่นอนว่าจะต้องมีแพ็ค rank up ตามมาอีกด้วยนะฮะเตรียมตังไว้ซื้อได้เลยประมาณ 1,400 1,400ป่ะวะน่าจะใช่แหละ 1,400 หรือ 2,500 เนี่ยจำไม่ได้แล้วแหละจะได้ประมาณ250เพชรมั้งนะ rank up ถ้าใครจำได้ก็เมนบอกไว้ทีนะฮะถัดมาเป็นการปรับปรุงฟังก์ชัน Annihilation Combat หรือก็คือศึกทำลายล้างบอสทั้ง6ตัวนั่นเองเราจะสามารถ skip ได้แล้วแบบเลือก skip ทั้งหมดเลยนะติ๊กไปเลยแล้วก็เลือก skip แล้วมันก็จะสุ่มปึ้งมาเป็นอย่างในภาพเลยว่า6ด่านเนี่ยเราเจอบอสไปกี่ตัวนั่นเองอันนี้ก็เรียกว่าความเจริญนั่นเองแค่นี้แหละฮะจบแหละเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างฮะขอให้ไม่เกลือนะฮะใครจะกดแล้วก็ขอให้มีเพชรเหลือไปตู้ปีใหม่ด้วยตู้ปีใหม่หรือ New Year Fest เนี่ยจะมาประมาณช่วงเดือนมกราต้นมกรานะฮะแล้วก็ collab ก็น่าจะใกล้ไปแล้วแหละอย่าตกใจไปกุมภามีนารุ่น collab อ่ะอย่าตกใจไปผ่าน New Year Fest ไปก่อนแล้วก็เก็บเพชรยาวๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะฮะไปจริงๆแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ